Welcome to Nopadol's Story Podcast.
ครับ สวัสดีครับ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Nopadol's Story Podcast นะครับ วันนี้ก็ได้รับเกียรติจากท่านอาจารย์ณัฐวุฒิ เผ่าทวีนะครับ ผมขออนุญาตสวัสดีอาจารย์ก่อนครับ สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับอาจารย์
ครับผม สวัสดีครับ ผมผมเริ่มต้นแบบนี้ก่อนนะครับ ต้องต้องเล่าที่มาที่ไปให้ฟังสักนิดนึงนะครับ แล้วเดี๋ยวจะลองได้ได้ได้พูดคุยกับอาจารย์นะ ส่วนตัวเนี่ยผมหยิบหนังสืออาจารย์มาอ่าน โดยที่ยังไม่รู้จักอาจารย์มาก่อนนะครับ แล้วก็ต้องบอกว่าชอบมากนะครับ หนังสือหลายเล่มที่อาจารย์เขียนนะครับ จนชอบถึงขนาดแบบนี้นะครับ ถึงขนาดที่ไปไปโพสต์ใน Facebook นะครับ บอกใครรู้จักท่านอาจารย์ณัฐวุฒิบ้างนะครับ เผื่อจะมีใครรู้จักบ้างครับ ก็มีจริงๆนะครับ ก็มีเพื่อนอาจารย์หลายท่านก็กรุณาแนะนำมา ก็เลยได้เจอกับอาจารย์ แล้วก็น่าจะปลายปีที่แล้วมั้งครับ ได้เจอตัวจริงอาจารย์ที่คณะเศรษฐศาสตร์ที่ธรรมศาสตร์ อาจารย์ก็มาพูดถึงเรื่องของ ตอนนั้นเรื่องเรื่องเศรษฐศาสตร์เชิงพฤติกรรมนโยบายภาครัฐอะไรเงี้ยนะครับ
ของ ใช่
ซึ่งก็เป็นผมผมไม่ใช่เป็นนักเศรษฐศาสตร์ แต่ว่าผมชอบมากนะครับ แล้วก็ตอนนี้ก็ไล่ตามอ่านงานอาจารย์เยอะมากนะครับ อ่านอ่านทั้งหนังสือภาษาอังกฤษอะไรหลายๆเล่มนะครับ แต่วันนี้เนี่ยผมอยากจะมาชวนอาจารย์คุยหนังสือเล่มล่าสุดที่อาจารย์เขียนนะครับ ชื่อมนุษย์อารมณ์นะครับ อาจารย์รบกวนอาจารย์เล่าให้ฟังถึงที่มาที่ไปของหนังสือเล่มนี้หน่อยได้ไหมครับ ว่าอาจารย์เริ่มต้นยังไงแบบไหน และเดี๋ยวเราเลือกบางเรื่องในนี้มามาคุยกันครับ
ครับ คือไอเดียจริงๆ คือต้องบอกว่าผมก็เขียนในเชิงอย่างนี้มาค่อนข้างเยอะพอสมควรนะครับ เพราะว่าต้องบอก background ของผมเป็นนักเศรษฐศาสตร์ ก่อนที่จะเป็นนักเศรษฐศาสตร์พฤติกรรมเนี่ยผมเป็นนักเศรษฐศาสตร์กระแสหลัก
อืม
ซึ่งนักนักเศรษฐศาสตร์กระแสหลักเนี่ยเราก็จะจะดูแบบว่าโอเค คนเรามีเหตุมีผลนะ เวลาคนเราตัดสินใจ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเกี่ยวกับว่าอ่าอยากจะติดยาไหม ถ้าเราเลือกจะติดยา
อืม
การติดยาคือเป็นสิ่งที่มีเหตุมีผลแล้ว เพราะคนเราทำ trade-off มาแล้วเลือกกันระหว่างการเอ่อเสียสุขภาพกับความสุขที่ได้มาจากการสูบยา อันนี้อันนี้คือตัวอย่างง่ายๆนะครับของของหลักของเศรษฐศาสตร์
อ่า
ซึ่งผมต้องพูดตามตรงว่าแต่สมัยก่อนเนี่ยรู้สึกว่าฟังแล้วมันตังหงิดตังหงิดหูแบบเอ๊ะมันจริงเหรอ
อืม
มันใช่จริงๆเหรอ มันเหมือนกับไม่ใช่ความเป็นจริงเลย
อืม
จนกระทั่งผมมาทำเอ่อเอ่อปริญญาเอกเกี่ยวกับเรื่องเศรษฐศาสตร์ความสุข ซึ่งตอนนั้นเนี่ยมันก็เริ่มเอ่อเริ่มปรับเปลี่ยนทัศนคติที่ผมมีต่อเอ่อพฤติเอ่อเศรษฐศาสตร์กระแสหลักแล้วว่าจริงๆแล้วนี่มันอาจจะไม่ใช่อย่างที่เราคิดก็ได้
อืม
ถ้าคนเรามีเหตุมีผลจริงๆเนี่ย การตัดสินใจของเราในแต่ละเรื่องนี้คงจะไม่ส่งผลให้เรารู้สึกเสียใจหรือเสียดายใช่ไหมครับแต่เรารู้ว่าคนเรามีความรู้สึกเสียใจเสียดายอยู่ตลอดเวลานั่นก็เป็นสิ่งตอนแรกๆที่ผมรู้สึกว่าเออคนเราอาจจะไม่ได้ตัดสินใจโดยใช้เหตุผล
อืม
แต่คนเราใช้ตัดสินใจจะใช้อารมณ์มากกว่า
ครับ
นั่นคือคือเป็นที่มาตอนแรกๆว่าเออผมอยากจะเขียนหนังสือ อันนี้เป็นอันหนังสือเล่มที่สองที่ไม่ได้เป็นการรวมบทความนะครับ ที่ผมเขียน
ครับ
อันเล่มแรกเกี่ยวกับความสุข อันนี้เกี่ยวกับการตัดสินใจ ซึ่ง อยากจะพูดถึงว่าโอเคเศรษฐศาสตร์กระแสหลักตอนแรกมีข้อสันนิษฐานอะไรบ้าง แล้วในความเป็นจริงเนี่ย มีการตัดสินใจอะไรบ้างที่มันเป็นอารมณ์เสียมากกว่า คือมาเป็นหักล้างสิ่งที่เราเชื่อกันสมัยก่อน
ครับ
อันนั้นคือที่มาของหนังสือ
ครับ ผม ผมต่อยอดที่อาจารย์พูดทิ้งท้ายไว้เมื่อกี้เลยครับ ว่าแล้วจริงๆแล้วต้องเรียกว่านักเศรษฐศาสตร์ traditional ก็แล้วกันนะครับ เศรษฐศาสตร์สายหลักที่อาจารย์พูดถึงเนี่ย
ครับ
เขามีสมมติฐานยังไงครับ ว่ามนุษย์ มนุษย์เป็นคนมีเหตุผล ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรืออะไร อาจารย์ช่วยขยายความ ในหนังสือเล่มนี้ก็เขียนไว้ แต่ว่าอาจารย์ขยายความตรงนี้ให้ฟังนิดนึงได้ไหมครับ
ครับ คือนักเศรษฐศาสตร์ส่วนใหญ่เนี่ยทางกระแสหลักเนี่ยเราจะเชื่อว่า คนเราส่วนใหญ่ก่อนจะตัดสินใจอะไรสักอย่างหนึ่ง มันจะมีข้อสันนิษฐานเกี่ยวกับพฤติกรรมมนุษย์นะครับ อย่างเช่นว่าเราเอ่อก่อนที่มนุษย์ จะตัดสินใจเนี่ยมนุษย์เราจะมี perfect information perfect information คือเรามีข้อมูลทุกอย่างเพียบพร้อม ก่อนตัดสินใจนะครับ มนุษย์เรามี perfect foresight ก็คือว่าเราสามารถมองไปถึงอนาคตได้แล้วเรารู้แล้วว่าโอเค การตัดสินใจวันนี้จะมีผลกระทบในวันข้างหน้ายังไงบ้าง ประมาณนั้น เรามนุษย์ส่วนใหญ่จะรู้ว่าเรามี constraint อะไรบ้าง constraint ก็คือว่ามีข้อจำกัดในการตัดสินใจอะไรบ้าง และมนุษย์ทุกคน เป็น utility maximizer ก็คือว่าในการตัดสินใจในแต่ละเรื่องเนี่ยเราตัดสินใจเพื่อที่จะ maximize ความสุขก็ได้หรือความ maximize อรรถประโยชน์ก็ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ย หลักของการเศรษฐศาสตร์จึงบอกว่าการตัดสินใจของมนุษย์ทุกอย่าง ถ้าตัดสินใจออกมาแล้ว เราเชื่อว่ามันเป็นการตัดสินใจที่ดีที่สุด ในขณะนั้น นะครับ
ครับ
หมายถึงว่าเพราะฉะนั้นเวลาที่เรามองเห็นคนเลือกตัดสินใจที่จะ ใส่หน้ากากไม่ใส่หน้ากากในโควิด
อ่า ครับ
ถ้าเขาตัดสินใจใส่หน้ากากแสดงว่าเขาเป็นการตัดสินใจที่ดีที่สุดสำหรับตัวของเขา เพราะเขา
อืม
มันทำ trade-off อย่างนู้นอย่างนี้เรียบร้อยหมดแล้วนะครับส่วนคนที่ตัดสินใจไม่ใส่หน้ากากนั่นก็คือการตัดสินใจที่ดีที่สุดสำหรับตัวเขา เพราะเขาจะมี
อืม
constraint อย่างงู้นอย่างนี้ที่เราไม่รู้จักมาก่อน
ครับ
นั่นคือการตัดสินใจสันนิษฐานของนักเศรษฐศาสตร์ทั่วไปว่าเราสามารถมองเห็นคน ที่เขาเลือก A ไม่ไม่ได้เลือก B หรือเลือก B ไม่ได้เลือก C เนี่ย มันเป็นการตัดสินใจที่เขาคิดทบทวนมีหลักมีเหตุมีผล ทุกอย่างแล้วครับเพราะฉะนั้นเราไม่ควรที่จะไปตัดสินใจว่าเขาตัดสินใจผิดหรือไม่ผิด
ครับ
อันนั้นคือความคิดของนักเศรษฐศาสตร์กระแสหลักใช่
อ่า กระแสหลักคราวนี้ถ้าถ้ามันเป็นแบบกระแสหลัก งั้นแปลว่าคนเราก็จะไม่เสียใจในการตัดสินใจ
ครับ
เพราะว่าก็เราคิดมาดีแล้วทุกอย่างมัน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  perfect แล้วแต่ว่าปัจจุบันเราก็เห็นอยู่เรื่อยๆที่เราบอกว่าเราไม่น่าเลยรู้งี้ทำอันนั้นดีกว่าอันนี้ดีกว่าอันนี้อาจารย์กำลังจะบอกว่าจริงๆมันมันไม่ใช่สมมติฐานที่กระแสหลักเชื่อใช่ไหมครับ
คือมันไม่ใช่มันไม่ใช่สมมติฐานที่ใช่ครับคือเหมือนกับว่า คือปกตินักเศรษฐศาสตร์อาจจะไม่ได้พูดถึงผลที่ตามมาหลังจากการตัดสินใจไปแล้ว
อืม
ปกตินักเศรษฐศาสตร์จะใช้แค่ข้อสันนิษฐาน ก่อนแต่ถ้าไม่เคยไปไปสืบดูเลยว่าเอ๊ะแล้วที่เขาตัดสินใจไปเนี่ยมันมีผลกระทบยังไงกับเขาบ้าง
อืม
ในเชิงเศรษฐศาสตร์นะครับเวลาเราพูดถึง ความสุขหรืออรรถประโยชน์เนี่ย นักเศรษฐศาสตร์กระแสหลักเขาจะพูดถึง decision utility
ครับ
ซึ่งหมายความว่าการตัดสินใจ ก่อนว่าโอเคอยากจะ A อยากจะกิน เกาหลีหรือกินญี่ปุ่นดีนะ
อืม
และคิดว่าถ้าเกิดเขาเลือก กินอาหารเกาหลีแทนอาหารญี่ปุ่นเนี่ย แสดงว่าอ่ะอันนี้เนี่ยคือเขาน่าจะมีความสุขจากการกินอาหารเกาหลีมากกว่าอาหารญี่ปุ่น เป็นการตัดสินใจก่อนที่จะกิน นะครับเป็น decision utility แต่
ครับ
นักเศรษฐศาสตร์กระแสหลักไม่เคยไปถามเลยว่าอ้าวแล้วหลังจากกินอาหาร เกาหลีไปแล้ว
อ่า
เขามีความสุขจากการกินตรงนั้นไปจริงๆอย่างที่เขาคิด
ใช่ไหม
หรือเปล่า
ครับ
ใช่ไหมมันตรงกันไหมอันนั้นคือ experience utility สิ่งที่ประสบไปแล้วหลังจากตัดสินใจไปแล้ว
อืม
ซึ่งเราพบว่าจริงๆแล้วอย่างที่อาจารย์นพดลบอก การตัดสินใจของเราหลายครั้งที่ตอนแรกเราคิดว่าเอ้ยมันน่าจะเป็นการตัดสินใจที่ดีที่สุดอยู่แล้วนะ แต่พอทำไปแล้วเรารู้สึกว่าเอ้ยมันมันไม่ใช่อ่ะ
อืม อ่า
ไม่ใช่จริงๆอ่าประมาณนั้นนะครับ
จริงจริงมันเป็นแบบนั้นมากมากเลยครับหนังสือเล่มนี้นะผมผมชอบอีกอีกอันหนึ่งคือมันเปิดมาด้วยเรื่องที่มันน่าสนใจอย่างยิ่งนะครับอาจารย์เขียนบอกว่าความไม่มีเหตุผลของการตัดสินใจของคนเรานะครับ
ครับ
แล้วก็เป็นเรื่องของการ ทดลองอันหนึ่งที่ที่พูดถึงการข้ามหน้าผาอาจารย์เล่าให้ฟังตรงนี้นิดนึงได้ไหมครับผมว่าตรงนี้หลายคนอาจจะเอาไปใช้เป็นประโยชน์ได้เลยนะครับอาจารย์
<laughs>
ว่าว่าคนเราไม่มีเหตุผลยังไงผมผมอ่านแล้วผมก็แบบเออไม่น่าเชื่อนะแต่ผมเชื่อว่ามันเกิดขึ้นแบบนี้จริงๆถึงแม้ว่าตัว
ครับ
ตัวเองยังไม่เคยไปเดินเดินข้ามหน้าผาตรงนั้นนะครับแต่ว่ามันมีส่วน
ไม่เคยไปขอภรรยา
<laughs>
<laughs> ก็คือถ้าสมมติว่าเราตั้งเราเราเริ่มจากจุดเริ่มต้นของนักเศรษฐศาสตร์กระแสหลักก่อนว่า ถ้าผมถามว่าคนเราเดินข้ามสะพานไป
อืม
แล้ว เอ่อ ไปเจอกับคนที่เราอาจจะไม่ได้คิดว่าชอบหรือไม่ชอบอะไรเงี้ยนะครับ โอกาสที่เราจะเอ่อ ตัดสินใจชอบเขาหรือไม่ชอบเขาเนี่ยมันไม่ควรขึ้นอยู่กับว่าเราเราเดินข้ามหน้าผาไปหรือเปล่า
อ่า
นะเพราะว่าหมายถึงว่า preference หรือความชอบของเราเนี่ยมันไม่ควรจะขึ้นอยู่กับว่าคุณกำลังรู้สึกยังไงอยู่
ไม่มีเหตุผล อืม
เพราะถ้าเราชอบหรือไม่ชอบใครสักคนหนึ่งเราควรจะใช้เหตุผล ต่างๆนานามา support โอเคคนนี้หน้าตาดีไหมคนนี้มีสถานะดีไหมมีเราเข้ากันได้หรือเปล่านะครับอันนั้นคืออันนั้นอันอันนั้นอันนั้นอันดับแรก
อืม
แต่ในงานวิจัยของนักจิตวิทยาเนี่ยเขาค้นพบว่า เขาจัดกลุ่มคนไปสองกลุ่มกลุ่มมี control group กับคนกลุ่มที่เป็น treat treatment และในกลุ่มคนกลุ่มทั้งสองกลุ่มเนี่ยเป็นเหมือนกับเป็นผู้ชายที่เจอสุ่ม นะครับ ไม่รู้ผมจำไม่ได้ผู้ชายอายุเท่าไหร่บ้างแต่เป็นผู้ชายที่แบบโสดแล้วไปสุ่มอยู่ใน
ครับ
control group กับคนที่อยู่ใน treated group คนที่อยู่ใน control group เนี่ยคือเขาให้เดินข้ามสะพานไม้ธรรมดาถ้าผมจำไม่ผิด
อ่า
โดยที่แบบไม่มีอันตรายอันตรายอะไรเลย แล้วพอข้ามเสร็จปุ๊บเนี่ยเขาก็จะไปเจอกับ ผู้หญิงหน้าตาดี
อ่า
คนหนึ่งจะขอสัมภาษณ์นะครับว่าเป็นรู้สึกยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ย เสร็จแล้วเขาก็จะให้ผู้หญิงคนนี้ก็จะให้เหมือนกับนามบัตรไว้ติดต่อว่าถ้าเกิดคุณมีคุณต้องการที่จะรู้อะไรมากขึ้นให้โทรมาได้นะในเบอร์นี้นะครับ
อ่า
ส่วนในกลุ่มหนึ่งซึ่งถูกสุ่มไปผู้ชายที่ถูกสุ่มไปอีกกลุ่มหนึ่ง ก็ให้ทำทุกอย่างเหมือนกันหมดเลย ยกเว้นแต่ว่าสะพานที่ข้ามเนี่ยเป็นสะพานสะพานแกว่ง ที่ค่อนข้างหวาดเสียวในใน British Columbia ในแคนาดา
อืม
ซึ่งพอข้ามไปปุ๊บทุกอย่างเหมือนกันหมด ถามว่าผล เหมือนกันไหมผลเนี่ยที่ที่เขาวัดเนี่ยคือผลว่ามีสักกี่คนที่โทรไป <laughs> คุยกับผู้หญิงที่หน้าตาดีคนนี้หลังจาก
อ่า
ข้ามสะพานเรียบร้อยแล้ว
ครับ
ก็พบว่า เอ่อจำนวนมีจำนวนคนที่ผู้ชายโสดเนี่ย ที่ข้ามสะพานแกว่งที่โทรไปหาผู้หญิงคนนี้มันสูงกว่า จำนวนของผู้ชายโสดที่ข้ามสะพานไม้ธรรมดา
ธรรมดา
ครับ เขาก็เลยอธิบายว่าทำไมถึงมีแกปตรงนี้ว่าทำไมคนที่ข้ามสะพานไปน่ากลัวน่ากลัวเนี่ยถึง
อ่า
พอได้นำบัตรไปแล้วปุ๊บโทรเหมือนกับโทรไปจีบก็ได้
อ่าโทรไปจีบ
<laughs> หลังจากนั้น เหตุผลก็คือว่าการที่เราข้ามสะพานไปแล้วเนี่ยสะพานแกว่งเนี่ยมันมันหวาดเสียวมันกลัวใจมันก็เลยเต้นตึกตัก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  แล้วพอเราไปถึงเจอผู้หญิงที่หน้าตาดีคนนี้พอได้คุย เราภาษาอังกฤษนะครับคือ misattribution ของ emotion
อืม
misattribution ของ emotion ก็คือว่าเราเข้าใจผิดไปว่าไอ้ใจที่มันเต้นตึกตักตึกตักเพราะความหวาดเสียวเนี่ย คือความชอบ <laughs> เพราะเวลาเราชอบรู้สึกเฮ้ยชอบหัวใจมันเต้นตึกตักตึกตักเหมือนคล้ายๆกัน
อืม ครับ
เราก็เลยสมองเราเราเราก็เลยคิดว่าเราเข้าใจผิดว่าไอ้ที่เรากำลังรู้สึกเนี่ยคือความชอบ นะครับผมก็เลยเขียนลงในหนังสือว่าเนี่ยถ้าใครอยากจะพา แฟนไปเดทหรือครั้งแรก อย่าไปอย่าพาไปดูหนังที่มันสวีท <laughs> พาไปดูหนังผีน่ากลัว
เนาะ เขาจะได้ตีตีลิงก์ลิงก์ได้ว่านั่นคือใจเต้นเพราะว่าความชอบไม่ใช่มันมันมัน
อยากได้ อ่า
mix up
ถ้าถ้าอยากจะเพิ่มโอกาส
โอ้ยน่าสนใจผมว่าเป็นเทคนิคที่น่าสนใจหรือว่าพาไปเล่นในพวกรถไฟเหาะตีลังกาอะไรเงี้ยนะครับแบบว่าให้มันตื่นเต้นเยอะๆอ่ะอันนี้ก็เป็น
ใช่ ใช่ คล้ายๆกับเป็นการหลอกหลอกคนอื่นเลยนะแต่ว่า
เออแต่ผมว่ามัน
แต่นั่นเป็นผลผลจริงๆนะครับใช่ครับ
มันเป็นตัวอย่างของการที่มนุษย์ใช้อารมณ์ที่ที่เอามาตัดสินโดยเหตุผลเนี่ยการข้ามสะพานมันมันมันด้วยด้วยหลักของ logic มันไม่มีเหตุผลใดๆที่จะบอกว่าสะพานเนี่ยมันทำให้เรา ชอบผู้หญิงคนนี้หรือไม่ชอบผู้หญิงคนนี้
ถูกต้อง
กับอีกอันนึงผมชอบอันนี้ก็ชอบนะครับคืออาจารย์เขียนในบทที่อาจารย์ใช้คำว่า moral judgment นะครับการตัดสินความผิด
ครับ
รับผิดชอบชั่วดีของคนอื่นเนี่ย แล้วมันมีหัวข้อนี้ครับอาจารย์อาจารย์เขียนบอกว่าอย่าตัดสินใครสักคนใกล้ๆห้องน้ำหรือถังขยะ อันนี้ก็เป็นอีกเคสหนึ่งอาจารย์เล่าให้ฟังหน่อยครับว่ามันไม่เกี่ยวอะไรกับถังขยะ
ใช่ เคสที่จะอ่าใช่เคสที่จะคล้ายๆกันนะครับตรงที่ว่าเรารู้ว่าถ้าอาจจะย้อนกลับมาก่อนคือเวลาเราตัดสินใจว่าคนไหนดีคนไหนไม่ดีเนี่ย
ครับ อืม
เรามักจะคิดว่าเราใช้เหตุผลก่อน และอารมณ์มันตามมาทีหลังถูกไหมครับ
อืม อืม
ว่าสมมติเราอ่า เกลียดนักการเมืองคนนี้นะสมมติเกลียดนักการเมืองคนนี้ เราคิดว่าเอ้ยเนี่ยเรามีเหตุผลเนี่ยเรียบร้อยแล้วว่าทำไมเราถึงเกลียด แต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยเรารู้ว่า ปกติ การวิธีการคิดของคนเรามันมีระบบที่หนึ่งระบบที่สองใช่ไหมครับระบบระบบที่หนึ่งก็คืออารมณ์ เอ่อเขาเรียกว่า system one คือ automatic เอ่อ
อืม
emotional เนี่ยแล้วก็ตื่นอยู่ตลอดเวลานั่นคืออารมณ์ ระบบที่สองคือระบบที่มีเหตุผล ระบบที่แบบว่าใช้ข้อคิดใช้เวลานานหน่อยแล้วมันก็จะหลับตลอดเวลา
อืม ครับ
ปกติเนี่ยเอ่อเราจะใช้ระบบที่หนึ่งทำงานก่อนเพราะมันเร็ว
อืม
นะครับอย่างเช่นเวลาเราคิดว่าไอ้คนนี้หน้าตาดีไม่หน้าตาดีเราใช้ระบบที่หนึ่ง เราจะใช้ระบบที่สองก็ต่อเมื่อแบบว่าเราต้องคิดว่าเอ้ย สามสิบเจ็ดคูณห้าสิบสี่ได้เท่าไหร่ ซึ่งเรามักปกติเราจะใช้ต่อเมื่อเราต้องใช้ข้อสอบทำข้อสอบทำ
อา
กรอกใบผสมภาษีนะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยในการตัดสินใจคนว่าคนนี้นักการเมืองคนนี้ดีหรือไม่ดี ปกติแล้วสิ่งที่มันมาก่อนคืออารมณ์
อืม
เหมือนกับว่าเฮ้ยรู้สึกเกลียดมันเกลียดมาก อธิบายไม่ถูกอะรู้สึกมันเกลียด หลังจากนั้นเนี่ยเราก็เอาเหตุผลมารองรับอารมณ์ที่เรารู้สึกไปแล้วมากกว่า
อา ครับ
นะครับอันนี้เป็นอันอันแรกเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเรา รู้สึกเกลียดใครสักคนหนึ่งเราจะเกลียดเพราะว่า สมัยเด็กๆเราถูกเลี้ยงมา ให้รู้สึกอย่างนั้น เวลามองเห็นคนนั้นเนี่ยรู้สึกแล้วเราก็เก็บมาเป็นความรู้สึกมาตลอดเจอคนนี้ต้องรู้สึกเกลียดนะเหมือนกับเจอแมงมุมเราต้องกลัวนะ
อืม อืม
เจองูเราต้องกลัวนะแต่บางทีเหตุผลมันอาจจะไม่แบ็กกันตลอด อาจจะไม่รองรับ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยผมจะบอกว่าพอย้อนมาถึงที่อาจารย์ถามว่าแล้วทำไมไม่ควรที่จะตัดสินใจตัดสินใครใกล้ๆถังขยะหรือห้องน้ำ ก็เพราะว่า เวลาเราได้กลิ่น ที่แบบโหกลิ่นเหม็นมากๆนะครับ ก็คล้ายๆกับการเดินข้ามสะพาน มันมี misattribution of feelings
อืม
เรารู้สึกว่าไอ้ที่เรารู้สึก disgust รู้สึกขยะแขยงเนี่ย มันไปลิงก์กันกับสิ่งคนที่เรากำลังจะตัดสินใจอยู่
อืม
โดยเฉพาะสมมตินักการเมืองคนนี้ ถ้าเรายิ่งรู้สึกขยะแขยงอยู่ มันอาจจะทำให้เราส่งผลรู้สึกว่ายิ่งเกลียดไอ้คนนี้เข้าไปใหญ่
อืม
เพราะมันมี emotion ที่มันขึ้นมาก่อน เสร็จแล้วเราก็จะหาเหตุผลมาอธิบายทีหลังว่า เอ้ยทำไมเราถึงรู้สึกอย่างนั้น นะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าอยากจะให้ใครตัดสินใจเราดีๆสักสักคนหนึ่งหรือใครที่ไม่เคยเคยเจอเรามาก่อน
อ่า
อ่าพาไป ที่ที่แบบโอ้โหแบบ ให้เขาสบายสบายมีกลิ่น มะพร้าวกลิ่น <laughs> ดี
ที่มันดีๆที่มันแบบว่าเขาชอบอะไรเงี้ย
ดีๆ เขาชอบ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาโอกาสที่เขาจะแบบว่า misattribute ความรู้สึกดีๆ กับ การตัดสินใจดีๆ ก็เกิดขึ้นได้กับตัวเรา
ซึ่งอันนี้ผมว่ามัน apply ได้กับทุกทุกเรื่องนะครับ เรื่องเรื่องบรรยากาศเรื่องอะไรที่ที่เราเคยคุยกันเนี่ยจริงๆดูเหมือนมันไม่น่าจะเกี่ยวข้องแต่ว่าเออมันก็เกี่ยวนะมันก็ทำให้เรามีความรู้สึกดีขึ้นมาแล้วเราก็มีเหตุผลขึ้นมาทันทีว่าทำไมคนนี้ถึงเป็นคนดีทำไมคนนี้ถึงเป็นคนเก่ง
ใช่ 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 ก็คล้ายๆกับอันนี้ครับ มันจะมีงานวิจัยหนึ่งที่บอกว่า ทำไม ศาลตัดสิน ซึ่งมันมีผมจำไม่ได้ประเทศไหน
อืม
แต่เวลาศาลตัดสินเนี่ยบางประเทศเขาไม่ได้ใช้ลูกขุนใช่ไหมครับ jury เขาใช้เป็นศาลใหญ่ตัดสินอาจจะเป็นคล้ายๆประเทศไทยก็ได้
ครับ
ศาลจะตัดสินโหดกว่า รู้สึกว่า ก่อนทานข้าวกลางวัน <laughs> หรืออะไรประมาณนี้
อืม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  อ่าใช่ครับผมผมจำไม่ผิดรู้สึกหนังสือของ Daniel Pink ที่ผมอ่านนะครับแต่เป็นงานวิจัยแหละเขาอ้างของงานวิจัยเออจริงครับ
อ่า ประมาณนั้นใช่
มันมัน มันกลายเป็นแบบนั้นได้ ขออีกสักเรื่องนะครับอาจารย์สำหรับหนังสือเล่มนี้จริงๆมันมีหลายเรื่องที่น่าสนใจมากแต่ว่าเรื่องนี้ผมได้ยินอาจารย์พูดถึงบ่อยมากแล้วแล้วส่วนตัวผมเอาไปใช้จริงเลยคือ
ครับ
empathy gap ครับอาจารย์พูดถึงบอกว่าเอ้ยเราเนี่ย
อ๋อครับ
เหมือนกับว่าจริงๆเราเหมือนกับ เราเราคิดว่าเราเข้าใจตัวเองหรือเข้าใจคนอื่นจริงๆแล้วมันมีแกปตรงนี้อยู่อาจารย์อธิบายหรือเล่าเคสอะไรให้ฟังนิดนึงได้ไหมครับว่า empathy gap มันคืออะไรแล้ว แล้วแล้วมันเกิดขึ้นได้ยังไงมันมัน เราเราควรจะทำอะไรกับมันอ่าครับ
ครับ ครับอ่า Empathy Gap นี่ก็มันเป็นงานของ George Loewen Loewenstein นะครับ Loewenstein Loewenstein ของ Carnegie Mellon ซึ่งงานของเขาเนี่ยเราต้องเริ่มอย่างอย่างที่ผมว่าอย่างหนังสือเนี่ยผมเนี่ยผมจะเริ่มจากจุดของเศรษฐศาสตร์กระแสหลักก่อนว่าถ้าเรามีเหตุมีผลจริงๆ
อ่า
เอ่อเราก็ควรจะรู้ว่าการตัดสินใจของตัวเราเองในอนาคตเนี่ยจะเป็นยังไงคือเราตัดสินใจในวันนี้เพื่อประโยชน์ของเราในอนาคตนะครับนั่นคือเราสิ่งที่เราคิด
อืม
และเราคิดว่าเรารู้จักตัวเราเองในอนาคตดี นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสมมติว่าเรา คิดว่าเรา สมมติคนผมเคยเขียนคล้ายๆกันให้ลงไทยพับลิก้าเมื่อ ห้าหก ปีที่แล้วเกี่ยวกับว่าทำไมคนดีถึงนอกใจ
อืม
ซึ่งจะหลักการจะคล้ายๆกันว่า
จำได้จำได้
ถ้าสมมุติว่า เราจะบอกกับตัวเราเองว่าเฮ้ย ยังไงซะเราเป็นคนดีเราไม่ ไม่นอกใจแฟน นะครับ การความรู้สึกอย่างเงี้ย อาจจะทำให้ตัวเราเอาตัวเราไปอยู่ในสถานการณ์ที่เสี่ยงได้ แล้วเวลาเราอยู่ในสถานการณ์ที่เสี่ยงเนี่ยอะไรจะเกิดขึ้น ก็ได้ อันนั้นเป็นตัวอย่างง่ายๆของ empathy gap ว่าตอนที่เราอยู่ในช่วงที่เย็น เนี่ยสมมติว่าผมผมถามอาจารย์ ผมถามตัวผมว่า เอ่อโอกาสไหมที่เราจะแบบว่าไม่โกงข้อสอบไม่โกงนู่นไม่โกงนี่นะครับ ในตอนนี้เนี่ยเราอยู่ในช่วงที่แบบเย็น
อืม
พอมันมันมันไม่อะไรมันไม่เกิดขึ้น ผมหรืออาจารย์หรือคนหลายๆคนก็คงจะตอบคล้ายๆกันว่าไม่โกงหรอก
อืม
ไม่ทำอย่างนั้นหรอก นะครับ แล้วเราก็อาจจะบอกว่าสมมติถามว่าแล้วในในอนาคตถ้าคุณจะเอาตัวเองไปอยู่ในสถานการณ์อย่างนั้นคุณจะโกงไหมเราก็คงจะตอบคล้ายๆกันว่าก็คงไม่ทำหรอก
อืม
แต่เมื่อใดก็ตามเนี่ยเราไปอยู่ใน hot state ตอนนี้เราพูดถึงอยู่ใน cold state อยู่ พอไปใน hot state ปุ๊บ พอมันมีเหมือนกับอารมณ์ขึ้นมาอาจจะเป็นอารมณ์เร้าหรืออารมณ์อะไรก็ได้ที่แบบว่าอย่างนู้นอย่างนี้
ครับ อืม
มันอาจจะทำให้เกิด เหตุการณ์อีกอย่างหนึ่ง
ครับ
ซึ่งผมเคยคุยให้กับเพื่อนฟังว่าเวลาเพื่อนผมก็บอกประจำว่าเนี่ยถ้า ถ้ากลับไปเป็นอาจารย์ที่เมืองไทยนะ <laughs> ตอนนี้เพื่อนผมทำงานทำงานตอนนั้นเรียน พี เอช ดี
ครับ
กลับไปเป็นอาจารย์เมืองไทยนะโอ้ยก็คงจะมีเพื่อนเป็นลูกศิษย์ อย่างเงี้ยเป็นแบบนิสิตนักศึกษาเป็นสาวๆผมก็เลยแกล้งถามว่าเออสมมติว่าถ้าเกิดมีนิสิตนักศึกษามาขอนั่งรถอาจารย์กลับบ้านฝนตกเงี้ยยอมไหม
ครับ อืม
ก็ก็ยอมสิพวกเราแบบโอเคไม่มีอะไรเกิดขึ้นผมก็อย่าไปทำ
อา
<laughs> อย่าไปอย่าไปเปิดโอกาสเพราะว่าถึงตรงนั้นเนี่ย เราไม่รู้หรอกว่าอะไรจะเกิดขึ้นบ้าง เพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับ
มันนั่นคือเป็นเป็นตัวอย่างของ empathy gap เราไม่สามารถ คาดการณ์ได้ว่าถ้าเอา ตัวเราในขณะที่อยู่ในอารมณ์ร้อน เราจะมีพฤติกรรมยังไงบ้าง
อืม
นะครับ
ผมผมชอบ
อันนั้นคือนั่นคือครับ
ผม ผมชอบแนวคิดนี้มากที่ผมเอามา adapt ใช้ครับ จริงๆอ่านหนังสือจากอาจารย์เนี่ยว่าผม ผมชอบเวลาเรา เราหิวกับเราอิ่มอ่ะ มันคือความรู้สึกที่เราจริงๆมันเป็นเรื่องง่ายมากนะที่เราจะจินตนาการแต่เราจะ จะจินตนาการไม่ออกจริงนะครับว่าความอิ่มมันคืออะไรตอนเราหิว เพราะฉะนั้นเนี่ยหิวเนี่ยเรา เราไปเอาง่ายๆเราไปช้อปปิ้งเนี่ยคือแบบโอ้โหมันซื้อแบบไม่บรรยะบรรยังจริงครับซื้อแหลกแล้ว แล้วกินก็กินไม่บรรยะบรรยังแต่ว่า feeling ของเราตอนนั้นมันคือเราไม่ ไม่นึกว่าเอ้ยเดี๋ยวเราจะน้ำหนักขึ้นเราจะอะไรแล้วมันไม่มี <laughs> มันเป็น มันเป็น มันเป็นแกลบจริงเรานึกไม่ออกจริงนะครับ แต่แต่กลับกันเนี่ยอาจารย์ผมว่าอาจารย์ก็เคยพูดถึงหรือเคยเขียนถึง คือตอนอิ่มเนี่ย เราก็นึกไม่ออกว่าตอนหิวมันเป็นยังไง นั้นมันมันมี feeling ผมผมสังเกตตัวเองเวลาไปไปซื้อของกินเนี่ยจริงๆนะครับว่ามันขึ้นอยู่กับตอนนั้นนะกินข้าวไปหรือยัง
ใช่
คนละคนละ
อืม
moment เลยคนละคือคือห่างกันแบบเยอะมากค่ะถ้ากินข้าวไปแล้วเนี่ยเราจะมีมี feeling ว่าไม่เอาอันนี้ก็ไม่กินอันนั้นก็ไม่อร่อยแล้วกลับมาบ้านนี่รู้สึกเสียใจเวลาเราหิวนะว่าทำไมเราไม่ซื้อวะอันนี้มันก็น่าซื้ออันนั้นก็น่าซื้ออันนี้ผมว่าเป็น
อืม
feeling ที่แบบ เออแต่บางทีเราเราเรา
ผมผมก็เป็นแล้วครับผมต้องผมต้องบอกผมผมก็เป็นเหมือนกันขนาดรู้ขนาดนี้ผมก็ตัวผมเองผมก็เป็น <laughs> มันก็เลยว่าเราจะเราควรที่จะวางแผน
จริงครับ
ยังไงให้กับเรา ของผมคือผม ภรรยาผมจะช่วยผมทุกอย่างดูว่าโอเคผมจะภรรยาผมผมจะ conscientious กับผมเยอะซึ่งจะดูว่า
อ่า
ถึงแม้ว่าอาจจะไม่เอ่อไม่ได้ศึกษาคล้ายๆกับผมแต่แต่เขาจะวางแผนว่าโอเคเนี่ยนี่คือการวางแผนให้ดีให้แบบว่า
อืม
ถึงแม้ว่าจะหิวในวันนี้แต่เราก็ควรที่จะซื้อพอประมาณหรือถึงแม้ว่าวันนี้ที่อิ่มเราควรที่จะซื้อพอประมาณสำหรับตัวเราเองในอนาคตใช่อันนี้ต้องขอบคุณภรรยา
อ่า ซื้อไปบ้าง ไม่งั้นมันจะมันจะ สุดยอดครับอาจารย์ครับต้องขอบพระคุณอาจารย์เป็นอย่างสูงนะครับต้องเรียกว่าหนังสือเล่มนี้เนี่ยผมว่าท่านลองไปอ่านดูในในนี้มันจะมีอะไรอีกหลายเรื่องเลยแล้วผมชอบที่ ที่อาจารย์ไม่ได้เล่าเฉยๆอาจารย์มีเคสหรือว่ามีงานวิจัยมาตลอดนะครับแล้วก็เป็นเรื่องราวที่ ถ้าใครชอบเรื่องของคือคือคือไม่จำเป็นต้องเป็นนักเศรษฐศาสตร์ใดๆนะครับมันคือชีวิตประจำวันเนี่ยอ่านแล้วรู้สึกยิ้มอ่ะอย่างอย่างอย่างที่อาจารย์เล่าให้ฟังนะครับไอ้นั่นเล่มเล่มก่อนหน้านั้นนะที่อาจารย์พูดถึงเรื่องของว่าอาจารย์เปิดขึ้นมาบอกว่าคุณเป็นคนดีหรือเปล่าคิดจะนอกใจภรรยาหรือเปล่าผมก็ตอบทันทีว่าไม่คิดไงอาจารย์บอกว่าถ้าเกิดถ้าถ้าคุณตอบว่าไม่เนี่ยคุณมีโอกาสนอกใจแล้วล่ะผมก็ตกใจคือบอกเฮ้ยยังไงแต่ผมเข้าใจนะว่าเอ๊ะมันมันหักมุมไงผมคิดว่าเอ้ยถ้าเกิดไม่มีโอกาสเอ้ยถ้าเราคิดจะนอกใจให้อ่านต่อเลยไม่บอกถ้าคิดจะนอกใจไม่ต้องอ่าน แต่ถ้าคิดไม่นอกใจนี่ต้องอ่านเออเข้าใจเลย
<laughs> คือ ใช่คือคือผมผมจะบอกว่าเอ่อถ้าพูดถูกครับคือถ้าเกิดคนบอกว่าผมไม่นอกใจหรอกอันนั้นน่ะคือมันมันเพิ่ม probability ในการนอกใจเพราะว่าเวลาบอกว่าเราบอกว่าเฮ้ยผมไม่นอกใจหรอกแสดงว่าคุณสามารถเอาตัวเองไปอยู่ใน ภาวะที่เสี่ยงได้
ครับ
แต่ถ้าคุณผมบอกว่าถ้าคุณถ้าเกิดถ้าเกิดสมมติอาจารย์บอกว่าเออผมมีโอกาสนะโอกาสที่อาจารย์ที่จะไม่เอาตัวเองไปอยู่ในจุดเสี่ยงนั้นก็จะสูงถูกไหมเพราะว่าเอ้ยกลัวกลัวเลยไม่เอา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 ดีกว่าซึ่งโอกาสที่เราจะไม่นอกใจก็จะสูงขึ้นแต่เมื่อไรก็ตามที่บอกว่าเออเอ้ยไม่นอกใจหรอก
อ่า อืม
ฉะนั้นเอาตัวเองไปอยู่ในภาวะเสี่ยงได้
จริงครับ
<laughs> มันก็จะสูงกว่าอยู่แล้วใช่ไหมครับ
แล้วแล้วผมผมเอาไอ้บทเรียนเนี้ยไปสอนลูกเลยนะครับว่าลูกเวลาไปกินไปปาร์ตี้นะมันก็จะมีพวกแอลกอฮอล์เนี่ยถ้าลูกบอกว่าไม่เมาหรอกเนี่ยคือลูกน่ากลัวมากคือคือเขาพร้อมที่จะกินอะไรที่แบบไม่บรรยาบรรยังอ่ะเพราะเขาคิดว่าอย่างเราไม่เมาหรอก
อืมใช่
แล้วอันนี้คือสิ่งน่ากลัวผมว่าถ้าเขาคิดว่าเขากินแล้วเมาเขายังดูจะ safe กว่านะเพราะว่าเพราะว่ามัน เราไม่รู้อะครับว่าว่าว่าการเมาคนไม่เมามันไม่นึกไม่ถึงว่ามันจะเมาแล้วทุกคนทุกคนที่เมาจะบอกว่าไม่เมาทุกทีเลยอะ
ใช่ ใช่เพราะคนที่มันตลกตรงที่ว่าเอ่อคนที่เมาความเมาจะทำจะลดสมรรถภาพในการรู้ว่าเขาเมาไม่เมาอันนั้นนะคือผมว่าน่ากลัวใช่
อารมณ์แบบ อืม ครับ
ครับ
ก็สุดท้ายขอบคุณอาจารย์เป็นอย่างสูงนะครับ อาจารย์ก็กรุณาให้เวลานะครับ ที่อาจารย์ก็ยุ่งมากมาย แล้ววันนี้ก็เป็นต้องเรียกว่า episode แรกเลยที่มีการ สัมภาษณ์ข้ามทวีป <laughs> ดูหรูหราเลยนะ ต้องขอบคุณซูม จริงๆซูมเข้ามาตั้งนานแล้วล่ะ แต่ต้องขอบคุณว่าเดี๋ยวนี้มันใช้กันจนแบบว่าเคยชินนะใช้กันเต็มที่ แต่อาจารย์อาจจะคุ้นเคยมากกว่าผมนะ ผมก็มาใช้เทอมนี้แหละ ที่สอนทุกอย่างผ่านนี่ซูมผ่าน เอ็ม เอส Team ผ่านอะไรเต็มไปหมดเลยครับ
อื ม
ขอบคุณอาจารย์นะครับ ขอบคุณครับผม สวัสดีครับ
ครับยินดีครับขอบคุณนะครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ ครับ